สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาเจอกันช่วงเย็นๆนะคะ คุณพ่อก็เพิ่งกลับ
นี่ลูกมา มาเลยมามามา
กลับจากไปเอาสับปะรดนะคะ วันนี้ก็ได้ดูช้างแทนพ่อทั้งวันเลยนะคะ ก็ขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายคลิปดูให้ตอนช่วงเช้าๆแล้วก็สายๆนะคะ พอดีต้องทำความสะอาด เอาสับปะรดให้เขากิน เอาน้ำให้เขากินนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ พี่ก็ไปโรงเรียนนะคะ นี่นะคะพี่นาตยา นาตยา สวัสดีจ้าหน่อยเร็ว มาสวัสดีจ้าหน่อย
สวัสดีจ้าในโลกสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ในลูกเร็วสวัสดีจ้าสวยๆลูกสวยๆ
<laughs> เอาคือเห็นจังสัน
สวัสดียังแบบนั้นดีๆเนี่ยเอ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจ้าด้วยจ้าสวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับที่มีหัวใจรักช้างทุกคนนะครับเป็นยังไงบ้างครับอากาศหนาวไหมครับนี้ก็มาค่ำหน่อยครับไม่ค่อยหนาวนะครับพานานาตยามาเดี๋ยวจะมาอาบน้ำในในอ่าง
เมื่อเช้าไม่ยอมอาบน้ำ ไม่ยอมให้อาบน้ำให้เลยนะคะ อยากเล่นน้ำบ่ เอ้า น้ำเย็นเด้ <laughs> จังได้จับน้ำแล้วปล่อยน้ำถิ่มเลย
กำลังคันเนื้อคันตัวอยู่ครับ
ก็เมื่อเช้าก็ได้ให้พี่นาตยาผิงไฟนะคะ
ตักบนสูง
คุณพ่อก็ไปเกี่ยวหญ้าแต่เช้าๆเลยนะคะ
บนสูงบน ตักบนสูงหนาวะอาบบ่ลูกบนสูงแล้วอาบไหมตักบนสูงอาบน้ำนี้ไม่ได้อาบหลายมือเราบนสูงแล้วบนสูงตัก
เบิ่งขี้ดิน ขี้ดินเต็มหลังเลย
บนสูงบนสูงแล้วตักแล้วอาบบ่ครับไม่ได้อาบหลายวันแล้วครับเอ๊บถอยนาตยาจะกินน้ำอย่างเงี้ยครับเอาสายยางเข้าไปในปากเลยครับ
ตอนเย็นก่อนนอนก็เดี๋ยวจะ
บนสูงบน
ให้พี่นาตยาผิงไฟอีกนะคะ
สูง บนสูงบนตัก มา มาเร็วมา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 
ไม่ยอม
มาลงมา
เพราะว่าพอตกเย็นมาตอนค่ำๆนะคะ
ตักเร็ว
ก็จะอากาศก็จะเย็นเหมือนตอนเช้าๆนะคะ
บนสูง บนสูงบน สูง
อาบน้ำแล้ว
บนเร็วบนเร็ว อ่า บนสูง บนสูง ตักบน บนสูงบน ตัก ตักเร็วตักตัก ตัก ตัก ถอยตัก ตักถอย ถอย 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 ถอยไป เอา เอา เออ เอาเอาเอา
มาพี่เด้อ มาเด้อมาเด้อ
เอา มาลงมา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 
ไปแล้วหนีพอล่ะ เขาไม่ยอมให้อาบน้ำให้แล้วนะคะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ถ้าอากาศแบบนี้เขาไม่ไม่
มาเร็วมามามานาเตีย
ไม่ค่อยชอบให้อาบน้ำนะคะ
ถอยมาลูกถอยถอยถอย ถอยมา
เฮ้ย ทางบ่มีหัว เฮ้ย ตาเอ โอ้ เรามาดูพี่นาตยาถูต้นไม้ แม่วาสนาก็ยืนกินน้ำอยู่กับคุณพ่อนะคะ ถูเร็วๆ ไหนไปล้างโต๊ะอีกแล้ว เขาสบายเนื้อสบายตัวเขานะคะ ถ้าเขาได้ถูแบบนี้ ไปใส่อย่าไปกวนมาพี่แล้ว ถอยมา เอาเอาเอา
ถ้าอาบน้ำก็จะคันเนื้อคันตัวครับ ชอบถูต้นไม้หน่อยครับ ช่วงนี้ก็บ่ายๆหน่อยครับก็ไม่ค่อยหนาวแล้วครับ ถอยลูก ถอยลูกเร็ว ถอย
ตาเอ๋
ถอยลูกถอยถอยถอย ถอยมา ถอยมา
หวีเห็ดยังอะนะปะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแอะ
เดินมา เวลากินน้ำสองเชือกก็จะเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> ญาติเขากินอีกแล้ว
เอา
<laughs> เอ้า เขาจะชอบแกล้งแม่วาสนาครับเวลาแม่วาสนาได้กินอะไรเขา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 จะชอบแกล้งชอบแย่ง แม่วาสนาก็ยอมยอมยอมตลอดครับ ให้น้องได้กินก่อน อันนี้ลูกมามา ถอยลูกถอย จะอาบน้ำอีกก่อน วาสนาเสียบ่วาสนาเสียบ่ นาตยาเสียบ่ เสียเพลงบ่ รักแม่วาสนามากครับน้องนาตยานะครับ รักเหมือนแม่กับลูกเลยครับ แม่วาสนานี่ก็ดีครับไม่ทำร้ายนาตยานะครับ บางเชือกบางตัวก็จะอยู่ใกล้กันไม่ได้นะครับบางเชือกบางตัว บางเชือกก็จะจะไม่ค่อยชอบนาตยาเท่าไหร่ครับเพราะนาตยา ชอบไอ้อะไรชอบดมเขาบางเชือกบางเชือกบางตัวก็รำคาญ แต่แม่วาสนาไม่เป็นไรครับ
ไปไสไปไส
ไปให้ลูกมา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 ถอยถอยถอย ถอยมาแล้วมามามา
<laughs> แลนนี้เหรอไม่ได้กินน้ำแลนนี้เหรอ
มาลูกมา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 
เฮ้ยมาเด้อ
อยากกินกิ้งไหม น้ำเยอะมากครับ ในวาสนานี่กินประมาณหนึ่งร้อยลิตรได้นะครับน้ำนะครับ นาตยา มาลูกเร็วมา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 ต้นไม้ต้น ถอยลูกถอยถอยถอย ถอยลูก ถอยมา อ่า โอ้ย มาถอยมา ถอยเร็ว ไม่ได้อาบน้ำหลายวันนะครับนาตยา ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ <laughs> เอ้า บางทีก็รำคาญเหมือนกันนะครับแม่วาสนาครับรำคาญน้องนาตยาเหมือนกันครับบางครั้ง วันนี้นะ
ค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องเล็กๆช่องหนึ่งด้วยนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณพี่
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้มีแต่ความสุขนะครับใกล้จะปีใหม่แล้ว มีแต่ความสุขความเจริญนะครับค้าขายก็ให้ร่ำรวยนะครับนาตยาสวัสดีค่ะลูกขอบคุณค่ะพี่พี่ เอฟ ซี หน่อยลูกเร็วขอบคุณค่ะ bye bye ด้วยลูก bye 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 ขอบคุณครับ